สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ เรามารายงานสถานการณ์ น้ำ ในแม่น้ำปัตตานี บริเวณใจกลางเมืองปัตตานีครับบริเวณสะพานศักดิ์เสนีนะครับ นี่คือแม่น้ำปัตตานีนะครับ วันนี้เวลา 29 นาฬิกาวันนี้เวลา 6:30 น.ของวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ครับ สอบถาม พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณนี้แล้วนะครับว่า เมื่อวาน และเมื่อคืน ปริมาณน้ำ มากกว่านี้เยอะนะครับ ลดลงพอสมควร ก็เป็นนิมิตหมายอันดีครับ ว่าความรุนแรง จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ล้นตลิ่งนะครับ เรือประมงลอยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู บน ท่า เทียบเรือดับเพลิงของเทศบาล เมืองปัตตานีครับ นะครับสะพานศักดิ์เสนี น้ำไหลลงสู่ทะเลเชี่ยวกรากเลยนะครับ น้ำไหลแรงมากนะครับมวลน้ำขนาดใหญ่ ไหลลงสู่ทะเลครับถ้าทะเลไม่หนุนก็ เป็นนิมิตหมายอันดีครับน้ำก็จะหมดไปครับแต่ถ้าหนุนก็จะทำให้ ไหลลงช้า ในพื้นที่เมืองปัตตานี ในส่วนรอบนอกตัวเมืองนะครับ ตำบลปะกาฮารังตำบล ตุลุโบะ น้ำยังเอ่อล้นจากแม่น้ำปัตตานีเข้าสู่ บ้านเรือนประชาชนนะครับท่วมเป็นจำนวนมากทั้งสองตำบลนะครับ ทางการก็เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับเมื่อวานท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านสมศักดิ์ เทพสุทินท่านก็มา ในพื้นที่มาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมกับมอบสิ่งของช่วยเหลือครับ สำหรับคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ